กินกาแฟกันฮะ
วันนี้สั่งอะไรครับ
กาแฟกับ ของผมกาแฟเนสกาแฟแล้วก็พี่แบดเป็นโอวันโก้ โอวัลตินผสมโกโก้
ก็ กำลังทำอยู่เลย
วันนี้รวยนะลูก
<laughs>
เอาไปเลยสามตัวบนบอก
มีตัวเด็ดไหมฮะ
ไม่รู้ให้มาอะไร
ซื้อซื้อกาแฟแถมเลข
<laughs>
อ่ะถ้าถูกมาทีนึงอะโห
อ่า
ถ้าถูกมาทีอย่าลืมนะ ติ๊บติ๊บวี่ โอ้โหน่ารักจังเลยขายป้าจ๋าเนี่ยเอาใจจริงป่ะไม่รู้ อ่า วันนี้มาแค่นี้อีกคนยังไม่มา
ครับ มาได้ทีละสองคนฮะ
เอ้ยตอนสามได้นะ
ไปเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวกันต่อครับ
เรียบร้อย
หมูปิ้งครับหมูปิ้ง
มาแล้ว
เขากำลังจะรื้อตรงนี้ไงเนี่ย แล้วทีนี้ชั้นวางรองเท้าผมเลยบอกเขาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขายกไปไว้ตรงนี้ ข้างนอกนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องรื้อไปทางนู้น
อ๋อ อืม โอเค วันนี้ต้อนรับน้องป้องกลับมาหน่อยโหหายไป ฉีดไฟเซอร์หายไปสิบวันเลย
ว่างฉีดไฟเซอร์ ครับ พี่แบทฉีดอะไร
ฉีด
เราได้แอตตา
แอตตาเซเนกาซีรีแลก
แอด
ผสมกัน
แอตแทกอีซี่ ฉีดเข้าไป
ใช่ฉีดอะไรจ๊ะ
เอตราซินิกา
เอสตราด้วย
อืม
มันมีภาษาอะไรเนี่ย
แอตรานะแอตราเมียงพระเมียงพระ
อุ๊ย แอบปรุงอะไรนะคะชาย
น้ำตาล
ผัดซีอิ๊ว
พริก
นี่ก็ประเจ้าประจำ
Coffee Coffee คุณป้า
ไม่กินไม่มีแรงซ้อม
เมื่อเช้าป้าป้าทักผมด้วยแหละผมก็อมยิ้มเลย อ้าวเป็นไงหนูสองหนุ่มรูปหล่อแบบป้ารู้ดีอ่ะ ว่าเรารูปหล่อ
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้พาชมกับข้าวกันว่าเราทานอะไรกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้น้องชายบรรยายเลย วันนี้กินอะไร
วันนี้นะคะมีคอหมูย่าง
คอหมูย่าง
แล้วก็ข้าวเหนียว ส้มตำ
อืม
แกงอะไร
ก็แกงอ่อม ก็มีผัดซีอิ๊วแล้วก็อันนี้มีอะไรเนี่ย
ตัวกินเส้น ยำหอยนางรม
ยำหอยนางรม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หอยอะไรวะใช่ไหม
อ้าว
หอยอะไรสักอย่างนี่ที่มันอยู่ในกระปุกอะฮะ ที่เขากินกับน้ำพริกเผาอะ
หนึ่งก็นั่นแหละหอยนางรม
ก็อันนั้นก็ไม่รู้แล้วแหละเพราะเพราะว่าไม่ได้ไปซื้อนะคะ
หอยนางรมอะ
เอาวิ่งหนีอีกแล้วเฮ้ย
พังเลย
ไงโค้ชป้องมีอะไรจะคอมเมนต์ไหมครับ ตื่นยังครับเนี่ย อันนี้ครับ อันนี้มันก็คือกล้องอีกตัวหนึ่ง
แล้วมันจะดูยังไงว่าโฟกัสหรือไม่โฟกัส
ที่สำหรับจะเอาไว้ เอาไว้ถ่ายแบบนี้เงี้ย โฟกัสไม่โฟกัสเนี่ยเราก็เปิดตรงนี้ใช่ไหม
คล้าย GoPro เลยค่ะ
อ่ะ อันนี้คือ ดี เจ ไอ นะ นะนี่ก็ถ่ายเราอยู่นะ เสร็จแล้วสลับมาหน้าพี่ก็ได้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เด็กขี้สงสัย
ว้า เป็นไง
นี่คือเด็กขี้สงสัย
สวัสดีครับ
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
โอ้ เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเปลี่ยนเสื้อก่อน
บอกให้ดี
พร้อม
สิบออนออนกับ พี เอ็ม แอล
ปิดกล้องแบบยูทูบเบอร์
อ้าว
ไม่ครับ อันนี้เราแบบว่าแหวกแนว
ยังไงยังไง
ก็โดดที
โอ้โห
แล้วที่แบบรอรับไปแบบว่า
โดดถีบกล้องพังดิ
แบบว่า รอรับแบบสุดยอดเลย
ย้อนไปที่เดิมนี่
อาฉายแซ่ย่างได้พักแล้ว
เดี๋ยวต้องไปต่อ
อานายแซ่
แซ่อุ่ย
แซ่เคียน
แซ่อุ่ย
แซ่อุ้ย
สีสีเอ้ยเออสีอุยจะบอกว่าซีอิ๊วแซ่อุ่ยด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะ
กุ้งแก้ว
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งแซ่ตั้งใช่ไหม ครูแบด แซ่อุ่ยเหมือนกันเฮ้ยแซ่ตั้งแซ่ตั้งที่บ้านแซ่ตั้ง พามารู้จักโค้ชแพรวนะครับ โค้ชโค้ชพิมพ์ โอ้เขาเขาทำไมต้องเอาหน้าปิดหน้าปิดตากันอย่างนี้ด้วย เอากลับมาโค้ชแพรวอีกรอบปิดหน้าอีกแล้ว ไม่ไม่อยากไม่อยากออก YouTube กายตั้งใจนะ เรามารู้จัก
ครับ
นายกันหน่อยดีกว่า
เรามาชมลูกตบครับลูกตบพลังช้างสาร
ตบเหรอ
ตบจะตบ
โอ้ย โอเค
เดี๋ยวลองดูมันจะไม่เด้งเหรอ กล้องส่องผีเหรอ
เพื่อไปเบี่ยงตัวแทนที่เรา นั่นแหละก็แค่นี้ ให้มันข้ามมาทุกลูกเท่านั้นนะ คืนเร็วๆข้อมือ บิดหน้าไม้บิด ย่อไว้ ซอกดีๆเมื่อย เมื่อยก็ต้องอดทนดี เอาไป มันโด่งมันโด่งก็หน้าไม้ก็อย่างนี้ดิ ฮะ โด่งแล้วหน้าไม้อยู่อย่างอันเดียวได้ไงมันก็ต้องอย่างนี้แล้วเออ จ้อง เก้าเด็กเก้า เนี่ยลูกสั้นเองไม่ไม่เองไม่ขยับตัวเข้ามาตีอ่ะ นะข้างหน้าอย่างเงี้ยเห็นไหม อ่ะมาเปลี่ยนแล้ว จี้ซ้ายจี้ขวาก็ด้วยเตไม่ใช่ตีไปอยู่ได้ทิศทางเดียวจี้นี่จี้นี่นี่นี่เลือกให้เลือกเลือกให้ได้ บังคับหน้าไม้ให้ได้ ไม่ฟาดนะเตสั้นๆไม่ฟาด เนี่ยนี่ของเอง แค่นี้พอแล้ว ข้อมือเราดีแล้วตอนนี้แค่นี้พอแล้ว
<laughs> เออมันต้องแดดออกงี้ ทำอะไรเนี่ยชาย
อันนี้เอ่อเช็คถ้วยรางวัล
ยาดง
ยอดง
ยาดง
ไม่ใช่จอนจงยอ
ยะ
ยอ
ยะ
ยง
จง
ยง
จง
ยง
จง
ไม่ใช่จง
จง
ไม่ใช่ยง
ยะดง
ยอยง
ยะยงถูกไหม
ยง
ยะจง
ไม่ใช่จง
ดง
ยง
ยง
เออ
ยะดง
น่ะพูดอีกละยง
ยะยง
ไม่ใช่จง
เออเออตบกันเลย
ยะยะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เมื่อกี้พูดถูกแล้ว
ยะยง
ยง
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 เออ
ยะยง
ยอยง
ยะยง
เออ
ยะยง
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อะไรวะ
ยะยง
เออเออเออ
แล้วจะให้ผม
ยังไงชีวิตมันมีสวยแต่ชีวิตมันต่างแห่งสวยก็ช่างมันก็ช่างมัน
ทำไม คนที่พักขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ โคตรเลวในดวงใจ
อ่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ตีกับน้องๆนะครับ ด้านหลังก็คือเป็นปล่อยลูกนะครับ แต่เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ อีกด้านหนึ่ง อ่าอีกด้านหนึ่งก็กำลัง น็อกลูกกันอยู่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นน้องชายนะครับ น้องกรณ์แล้วก็น้องซันนะครับสามคน ด้านนู้นก็ เป็นคนตีลูกเซฟแจกให้นะครับ ฝั่งนี้ก็เคลื่อนที่ซ้ายขวา โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกสนามนึงครับ สนามนี้ก็จะมีสี่คนนะครับ มีน้องนาย มีโค้ชป๊อตนะครับ แล้วก็น้องตังเต แล้วก็ น้องกายนะครับ อ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตีลูกตัดเข้ามาหยอดนะครับ ตีลูกตัดเข้ามาหยอด อันนี้น้องกรณ์แห่งนครลำปาง อ้าวไม่ใช่เหรอ พี่พูดผิดใช่ไหม โอเคก็เดี๋ยว เรามาด้านเด็กๆกันดีกว่าครับ นี่ก็เป็นน้อง สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับ
กันนะ
น้องการนะครับนี่ชื่อน้องอะไรครับ
บันไล กิบค่ะ
น้องกิฟต์นะครับอันนี้เป็นพี่น้องกับ พี่กายใช่ไหมครับอ่า แล้วใครเป็นพี่ใครเป็นน้องครับเนี่ย
แกกลายเป็นพี่แล้วกิ๊บก็เป็นคนกลางแล้วน้องก็เป็นกันก็เป็นคนเล็ก
อ๋อ น้องกันเป็นคนเล็กเนาะ
ช่องชื่อเล็ก
<laughs>
ถ่ายอะไรเหรอ
เอ่อถ่ายเป็นวิดีโอค่ะ เออนี่โค้ชแพรวครับวันนี้โค้ชแพรวปิดหน้าปิดตาอีกแล้ว <laughs> โค้ชแพรวตลอดเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลุดหรือดึงดีกว่า ฮะ
หลุดได้ตลอดเวลา
เชือกหลุดกี่ครั้งแล้วครับน้องกัน
สองร้อยครั้ง
สองร้อยครั้งในหนึ่งวัน เป็นไปได้ยังไงครับ
วิแล้วหลุด
วิ่งเร็วหนึ่งวิแล้วหลุดโอ้ไม่ต้องวิ่งกันพอดีอย่างนั้นนะ
ไม่ใช่ จริงอ่ะ เอาเอาเอา แล้วพี่ก็เอาถ่าย ยูทูบได้สบายมีสิ
อืมใช่
นี่บ้องข้าวหลาม
มาเอามาเดี๋ยวพี่จะตั้งอันนี้
ให้เวลาเขียน
รอดไหมครับเนี่ย ไปนู่นอ้าวอ้าว
ทำร่วงเสร็จทำร่วงเสร็จแล้วก็ ปล่อยไม่ได้อีก
เกมแล้วเฮ้ย
คือมอส
ยังไม่ทันได้วิ่งเลย
คือทำวิ่งไปแล้วทำร่วงเสร็จแล้วก็ยื่นให้เพื่อนไม่โดนอีกโอ้โหคนเดียวเลย
โอ้ยสู้หลักการไม่ได้
ซันอะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย
โตไม่ดีอ่ะ จำตัวอย่างทำไม่ดีโทษที
เยี่ยม ไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โหตัวจี๊ดตัวจี๊ด ตัวจี๊ด เฮ้ยโดนแล้ว โดนแล้ว การตีให้ได้เลยนะครับ ก่อน โดนแล้วโดนแล้วเฮ้ย ทีมไหนจะได้เนี่ยทีมไหนจะได้เนี่ย มาอีกแล้วทีมนี้นำอีกแล้ว เฮ้ย สองครั้งแล้วครับทีมนี้
ทีมนี้มือไม่เหนียวเลยอ่ะ
รับความพ่ายแพ้
มือไม่เหนียวเลยอ่ะ
ได้ข้างไม่ดีครับ
เขามือไม่เหนียวฮะ
เพราะว่า
ผู้ผู้ต่อสู้ผมน่ากลัวมากเพราะว่าเขาล่องหนได้เขาจะหายไปกับกำแพง